ถ้าคุณกำลังตามหาอุปกรณ์ gaming gear เจ๋งๆ Chalarm Shop จอยดี จอยแท้ จอยคุณภาพ จอยเกมที่ gamer ชั้นนำของประเทศเลือกใช้ ติดต่อได้ในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับผม สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ ohbigz Channel นะครับผม สวัสดีชาว FIFA ทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ปี 2017 นะครับผมขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะ ก็สำหรับ EP นี้เนี่ยก็จะเป็น EP สั้นๆนะครับผมเพราะว่าย้ายมาตัดต่อใน PC แบบเต็มรูปแบบและในปีนี้เราก็จะได้stream FIFA เล่นเกมนู้นเล่นเกมนี้ใน PC กันได้อย่างจัดเต็มนะครับผมไปอัพมาเรียบร้อยแล้วโอเคสำหรับ EP นี้เราก็จะมาแลกเชลรับของรางวัลฟรีนะครับผมไม่น่าเชื่อนะเว้ยว่าเปิดปีมาปุ๊บโปรโมชั่นแลกเชลก็มาเลยครับผม GM เกมนี้นี่เรียกได้ว่าอะไรที่หาตังค์ได้นี่ขยันสุดๆนะครับผมเอานิ้วโป้งไปเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าคลิปจะได้ไม่ยาวมากนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มลุ้นกันเลยดีกว่ามาดูกันครับผมสำหรับไอโปรโมชั่นนี้มันก็จะแลกได้2ครั้งนะผมคือครั้งแรกชุดที่1เนี่ยคือเติมไป50บาทมันจะแลกได้ครับผมส่วนชุดที่2เนี่ยต้องเติมอีก100บาทคือรวมๆโปรโมชั่นนี้ต้องเติม150บาทครับผมแล้วมันจะได้3ใบมันได้3ใบเหรอวะโปรโมชั่นเนี้ยไหนดูดิการ์ดนี้ best 50บวก2ถึงบวก5 best 50เกมนี้เนี่ยเรียกได้ว่ายังไม่พอนะผมเพราะว่า best 50เนี่ยอาจจะได้ตัวไม่ดีก็เยอะอยู่ส่วนอีนี่เป็น top 10มี World Best มี Thai Legend ส่วนอีนี่เป็น top 30มี World Best มี Thai Legend ได้อยู่ครับผมได้อยู่โอเคได้อยู่มาเดี๋ยวเราลองมาดูกันครับผมไอที่มันลุ้น World Best กับไอ World Legend เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันออกเยอะพอสมควรนะครับผมสำหรับตัว XI กับตัว World Legend เนี่ยมาผมว่าใบเนี้ยลุ้นน้อยที่สุดครับผมเรามาเปิดใบนี้กันก่อนเลยดีกว่าเพราะบวก2ถึงบวก5เนี่ยเปิดยังไงแม่งก็ได้บวก2ครับผมแล้วยิ่งเป็น top 50อีกด้วยเนี่ยมา1 2 3ไป โอ้นี่ไงนี่ไงริคาโดคาวาโยครับผมสมัยอยู่เรอัลมาดริดปะเนี่ยไม่ใช่ครับผมสมัยอยู่เชลซีนะฮะมันเคยอยู่มาดริดด้วยเหรอวะโอเคครับผมก็บวก2นะฮะตามนั้นไม่ค่อยเซอร์ไพรส์เท่าไหร่เพราะปกติแม่งก็ได้ประมาณนี้แหละมา top 30 ขอ World Best ครับผมตั้งแต่เล่นเกมนี้มาเนี่ยผมยังไม่เคยได้ World Best สักตัวเลยนะเว้ยคือ on แทบทุกวันร่วมทุกแม่งทุกกิจกรรมอ่ะยังไม่เคยได้ World Best ไม่เคยได้ XI ไม่เคยได้ World Legend ไม่เคยได้ Thai Legend เลยไม่น่าเชื่ออะไรจะซวยได้คงเส้นคงวานะฮะมา1 2 3ฮึบ เรียบร้อยนั่นไงโลซิสกี้ครับผมโลซิสกี้เมื่อก่อนมันเก่งนะเว้ยตอนยุคแบบยุคบุกเบิกเลยเนี่ยแต่พอยิ่งเล่นยิ่งกากลงเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้น่าจะหลุดตัวจริงไปเรียบร้อยนะฮะโทมัสโลซิสกี้นะฮะโอเคมา top 10ขอให้มันเกิน10ล้านสักตัวเลยเถอะแหมปีใหม่ทั้งทีปีใหม่ทั้งทีทำไมเอาโปรจังนี้จังไรหงีมาหลอกล่อพวกเราได้วะฮะ GM ทำกันได้ลงคอนะครับผมมาตั้งใจครับผมตั้งใจมี Thai Legend ด้วยใบเนี้ยมา1 2 ฮึบ
Kidding.
โอ้โห คันนาวาโลครับผมทำเป็นเล่นนะฮะ คนคนนี้เคยได้บัลลงดอร์มาก่อนนะผม สมัยรุ่นที่เขา peak ๆเนี่ยเขาเป็นนักเตะบัลลงดอร์นะฮะ โอเค เป็นนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกอะเอาว่าง่ายๆ สมัยยุคที่เขาแบบช่วง peak ๆของคันนาวาโลนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ตามเนื้อผ้าครับผม 25M นะฮะ โอเค ก็จบกันไปสำหรับโปรโมชั่นนี้ก็แลก 2 ครั้ง 150 บาทนะครับผมเตรียมเงินไว้ 150 บาท แล้วก็มีเวลาจำกัดก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วกันนะฮะ ยังไง EP นี้ก็ถ้าถูกใจก็ฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe ผมด้วยละกันนะฮะ ขออนุญาตไปตัดต่อก่อนและ ยังไงก็ฝากติดตามผลงานผมต่อๆไปด้วยละกันนะฮะ จะมีทั้งเกม FIFA แล้วก็เกมอื่นๆใน PC มากขึ้นแน่นอนครับผม ยังไงก็ติดตามกันต่อไปครับผม ยังไงก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับไปแล้วครับผม พี่เจ๊งอีกแล้ว <laughs> ตั้งแต่ต้นปีเลยกู โอเค โชคดีครับผม มีความสุขในปีใหม่ 2017 ไปแล้ว บ๊ายบาย